ดีค่ะวันนี้นะคะจะมาสอนถักบิกินี่แบบนี้กันนะคะ ก็จะเป็นบิกินี่สำหรับเด็กเนาะ ใครจะถักเป็นแบบของผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ลายหัวใจเราถักไปในคลิปล่าสุดคลิปที่แล้วนะคะ ในคลิปนี้เราจะสอนถักตัวบิกินี่นะคะ อันนี้เราใช้ไหมพรมเส้นใหญ่ขนาดแปดพลายเนาะ แล้วก็เข็มโครเชต์ขนาดเจ็ดมิลนะคะ หรือใครจะใช้เบอร์ แปดทับศูนย์ก็กำลังแน่นดีนะคะ ตัวนี้ก็ใช้แปดทับศูนย์เนาะ ค่ะ เราก็จะทำปลายไหมให้เป็นปมนะคะ จากนั้นถักโซ่ให้ได้ความยาวตามที่เราต้องการเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้ไหมชนิดอื่นได้นะคะ ถักความยาวให้ได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ เมื่อได้ขนาดความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะถัก X ลงในหลักที่สองค่ะ ควักไหมขึ้นมา ควักไหมลอดผ่านสองหัวเข็มนะคะ จะถัก X แบบนี้ค่ะ ไปจนจบแถวเลยเนาะ ทำนี้นะคะ ไปจนจบแถวเลยเนาะ ค่ะ ตามแพทเทิร์นนะคะ เราก็จะถักความยาวโซ่ แล้วก็ถักโซ่หนึ่ง ถัก X จนจบแถวนะคะ ขึ้นต้นแถวที่สองด้วยการถักโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ถัก X ในหลักถัดไปนะคะ จะไม่ถักลงในหลักเดียวกันนะคะ ตัวนี้ยังเป็น X สองตัวในสองหลักอยู่นะคะ นอกนั้นก็ตามนี้เลยเนาะ เราก็จะถักแบบนี้ค่ะ ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ เมื่อเราถัก X จนมาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะขึ้นต้นแถวใหม่ด้วยการถักโซ่หนึ่งเนาะ และพลิกชิ้นงาน ถัก X ลงตรงหลักโซ่หลัก เออ ตรงหลักที่สองตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง แทงลงไป ควักไหมขึ้นมา แล้วก็ควักไหมลอดผ่านสองหัวเข็มนะคะ จะถัก X แบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยจนจบแถวเลยนะคะ หลักต่อหลักไปเรื่อยเลยเนาะ ถ้าใช้เบอร์ใหญ่มันก็จะหลวมๆแบบนี้นะคะ เมื่อมาถึงสองหลักสุดท้ายนะคะ เราก็จะถัก ควักไหมขึ้นมาในหลักแรกแล้วก็ควักไหมในหลักที่สองนะคะ ในหลักโซ่เราจะไม่ถักเนาะ จากนั้นเราจะควักไหมลอดผ่านทั้งสามห่วงนะคะ ก็จะ ตัวนี้อะค่ะ ก็คือแบบนี้เลยเนาะ โอ้ อันนี้เราเขียนตัวสัญลักษณ์ผิดนะคะ ตัวเนี้ย ความจริงแล้วมันต้องเป็นแบบนี้ เออ แต่แบบนี้ก็น่าจะถูกอยู่นะคะ ก็คือถัก x สองหลักลงในสองหลักนี้นะคะ รวบแบบนี้เนาะ ถัก x รวบแบบนี้นะคะ ก็เป็นเหมือนตัว A เนาะ ค่ะ แล้วก็จะถักทำนองนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเนาะ นี่คือโซ่หนึ่งแล้ว เราก็จะพลิกชิ้นงาน ถัก x ลงในหลักที่สองนะคะ แล้วก็ถัก x ลงไปเรื่อยๆ จนถึงหลักสุดท้ายเราก็จะถักเหมือนกันเลยนะคะ คือสองหลักแล้วก็รวบพร้อมกันนะคะ สองหลักตรงนี้เนาะ จะถักลงบนหลัก x หลักโซ่หนึ่งตรงนี้แล้วนะคะ จะถักตรงนี้ค่ะไปเรื่อยให้ได้ความสูงตามที่เราต้องการนะ แล้วก็ความแคบตรงช่วงคอค่ะ แล้วเราก็จะถักโซ่ขึ้นไปแบบนี้นะคะ เมื่อเราถักมาได้ความสูงตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นขนาดนี้เนาะ เราก็จะถักตรงนี้ไปนะคะ เป็นโซ่ไปเนาะ ฝั่งนี้เราจะถักเป็นตัว A นะคะ ก็คือ เลื่อน เอ่อ รวบหลักนะคะ จากนั้นเราก็จะถักโซ่ให้ได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะ ไว้สำหรับมัดที่คอเนาะ นี่ค่ะ เราก็จะถักโซ่ควักไปเรื่อยๆนะคะ หลักต่อหลักไปเรื่อยๆ จนได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ ถักฝั่งนี้ แล้วก็ถักด้านล่างนี้ เหมือนกันเลยนะคะ เมื่อถักเสร็จนะคะ เราจะเอาตัวหัวใจในคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราถักมานะคะ เอามาเย็บติดกับตัวเสื้อของเราแบบนี้นะคะ เมื่อเราได้ สี่มุมแบบนี้แล้วเนาะ เราก็จะมาเย็บตัวหัวใจติดกับตัวแผ่นเสื้อของเรานะคะ ก็จะใช้ไหมพรมสีเดียวกันกับตัวหัวใจเนาะ อันนี้คือหาไม่ได้นะคะ ก็เลยใช้สีสดกว่านะคะ เราก็จะเย็บแบบ ด้นถอยหลัง ลงในหัวใจเลยนะคะ เราจะเย็บตรงที่มัน เป็นหลักๆตรงนี้นะคะ เย็บลงหลักต่อหลักแบบนี้เลยเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นเสื้อบิกินี่สำหรับเด็ก แบบนี้นะคะ ก็ถ้าใครอยากได้แบบใหญ่นะคะ ก็สามารถที่จะเพิ่มฐานตัวนี้ได้เนาะ ให้ไปถึงตรงข้างลำตัวเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆลดหลักเหมือนของเด็กไปเลยค่ะ หากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ